สวัสดีค่ะคุณยายทองสีค่
เออจ้า
สวัสดีครับคุณแม่
ะ
จ้า
ทองศรีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
จ้า
ช่องพูน Channel ครับ
ค่ะก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่หรือว่าคุณยายทองสีเนาะค่ะ
ครับ
ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เนาะค่ะ
อืม
งวดว่างหันค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณยายทองสีกับเข่าค่ะ คุณยายเพิ่นไหมาซีซี คุณยายเพิ่นฝันเห็นบักเขือได้เนาะคุณยายเนาะ
อืมเสือ
ค่ะ เพิ่นไหมาซีซีกับเขาของเพิ่นแต่ว่าช่องสาวหนิงบ่ได้มาตามเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วงวดนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณยายฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
วันเราเห็นแม่กับลูกมันหนี จักมันสิหนีไปไสแล้ว ลูกสามคนผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงสอง
ครับ
แม่ย่างน้ำการลูกชายผู้ใหญ่โอ้ลูกชายย่างออกก่อนกับมาแม่กับมาลูกสาวสองคนบ้าน มันบ่ปากน้ำไผ
ค่ะ
มันก็ย่างไปซื่อๆถามก็บ่ปาก
ครับ
ก็เท่านั้นตัว
แม่ยิ่งนี่หูจักกันอยู่
บ่แล้วบ่ฮู้ก็ยังว่าบ่
ห่วย
อืม
แล้วก็บ่เคยเห็นอันแม่ยิ่ง
อืม
ฝันสั้นๆซ้ำนี่บ่คะคุณยาย
ฝัน ก็แนมน้ำก้นก็เอิ้นแต่จังสิอยู่
ครับ
ทางบ่ปากน้ำเฮา เว้าก็บ่ปากเลยไปเสยเอา
อืมถามกับบ่ปากนำ
บ่
ครับ
ถามก็บ่ปากนำก็ไปเสย แม่ก็คิดว่าเอา มันมาเครียดคักเครียดแน่
อืมความคิดในความฝันนั่นนะ
ความคิดในฝันนั่น
ครับ
คือเครียดคักเครียดแน่แท้ไม่ไงกวางนะ
อืม
ว่ามันไม่ไงกวางนะ
อืมในความฝันไว้แม่ใหญ่กวาง
ในความฝันเนี่ยว่ามันคนบ้านเจ้าของมันบ่แม่น
ครับ ครับบ่แม่น
ตายไปแล้วว่าบ่แม่นว่ามันแม่อีกวางเขาว่า
ครับ
เขาก็กลับไปเลย
บ้านนี้ ผู้ชายที่ว่าย่างออกก่อนน่ะเป็นเด็กน้อยหรือ
เล็กน้อยเล็กน้อยหัวแดงๆกูด
อืมเป็นเด็ก
อืม
ๆเป็นเล็กน้อยมันก็บ่หัวจ้าไปเล่นหัวจักหัวขวมไปผู้เดียวมันก็ว่า
น้อย ค่ะ
ย่างออกก่อนไง
บ้านนี้ผู้หญิงสองคนที่ว่าอยู่ท้ายนี่ก็เป็นเด็กน้อยคือกันบ่คะ
ในความ
เป็นเล็กน้อยหันเป็นสาวตะกอกตะแกแล้ว
อืม
อืม
เล็กน้อยซ้ำผู้สาวเพียง
สำผู้สาวเนาะครับเนาะบ่แม่นเด็กน้อยก็ถือว่าเป็น
แต่ว่าหัวเพียงหัวนี่
อืมค่ะ
แต่ว่า
สูงส่ำกัน ครับ
มันเป็นหยังจังสิซ้ำกัน ผมก็ส่งเดียวกันเลยคือคนผู้เดียวกันนี่ได้ยัง
อืม
ค่ะ
โอ้กูสิจื้อได้บ่เนาะความฝันคือฝันจะโดนเดี๋ยวแม่ก็ว่า
อืม คุณแม่ฝันมื้อใดครับนี่แต่
ค่ะ
ฝันจะเลขออกสองมือพุ่น
ต่อ อืมเลขออกสองมื้อก็บ่เลขออกวันที่ 30
เจังไงจัง
อืม
เนาะครับเนาะก็31วันที่1คุณแม่ฝันที่ 1
จังไงจังจื้อได้เนาะ
คุณแม่เพิ่นฝันเลขออกได้สองมื้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วคุณแม่เพิ่นก็มาฝันเนาะค่ะ
แต่เท่านั้นก็
ครับ
ใครตัวมันจื้อได้อยู่
ครับ
อืม ฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายย่างก่อน แล้วก็มีแม่เพิ่นเนาะค่ะ แม่เพิ่นย่างทางกลาง แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าแม่นบ่คะคุณยาย
เฒ่าก็ว่ามันเฒ่าแห้งดอก
เฒ่าบ่แห้งเนาะค่ะ เป็นผู้เฒ่าแต่เฒ่าบ่แห้งค่ะย่างทางกลาง แล้วก็มีลูกอีกสองคน เป็นลูกสาว สาวซ้ำน้อยเนาะค่ะย่างนำก้นสองคน เพิ่นว่าย่างข้าม ข้างแดนบ่คะ
ย่างชื่อย่างชื่อไปมันก็ว่ามีคลองมันเป็นคลองทางย่าง
อืม
ครับ
ย่างบอกง่ายๆก็คือคลองไถนี่ย่างไปย่างไป
อืม ย่างน้ำคลองไถไปเลยจัง
ค่ะ
เอ
ซี่
อย่างคลองไถไปเลย
ลูกชายย่างก่อนแม่ย่างกลางแล้วก็ลูกสาวสองคน
อืม แม่น่ะคือว่าเครียดบ่กูว่าให้เครียดบ่
ครับ
เอิ้นใส่บ่ปากแม่นบ่
อืม บ่
อืม
มื้อเดียวก็ขอจังจะบอกให้จะบอกเลยบอกเบอร์มันเครียดบ่
โอ้ คุณแม่ฝันคิดว่ามันในความฝันคิดว่าเป็น
แม่ก็ว่าผีนี่
ผีเนาะครับเนาะ
เป็นผีแม่นบ่
ผีนี่
ได้เว้าหยังนำเพิ่นอยู่บ่คะคุณแม่
อ๋อเว้าแต่ยามสินอนนี่ล่ะขอแต่ว่าขอสุขขอลาภ
ครับ
ท่านอยากไปเกิดไปขาน
เพิ่นว่า
แม่นี่ละมือใดก็แม่ก็ว่าจะแนว
โอ้ครับ ครับ
อืม
มันอยากไปเกิดไปขานก็บอกให้มันถือมันหยังเขาใหญ่เขาก็สิสร้างน้ำทำบุญให้ตัว
ครับ
ยาน้ำให้ก็จะไปเกิดแม่ว่าจังซี่มื้อใดแม่ก็ขอจะ
ค่ะ
อืม
จังซี่
อืม
เห็นบ่ล่ะขอมือนั่นก็บักอันมันเครียดให้มันก็วื้อๆมาบ่เขียมายึกให้มันก็ยังว่า
เออ
อืม
บ่เกี่ยวกันบ่ยุ่งกัน
อืมก็จักว่าได้ 44
โอ้ อื
เออครับผมครับ
ม
บ่เกี่ยวกันบ่ยุ่งกันมันก็ยังว่า
มาฮอดเรือนมาดื้อบักเขือใส่
อืม
เออ มันก็บ่เว้านำมันเลย
ครับ
อืมค่ะ
อืมครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
อ่า
เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของ
ครับผม
คุณยายทองสีเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าสู่ฟังบาดนี้ตัวเลขล่ะคะคุณยาย
ครับ
ตัวเลขจากความฝันนี่สิตีให้ตัวใดนอ
เอาจังไดเนาะ12 142บ่
142
142เลข3 ตัว
เออ 142คันซื้อก็ซื้อ42 44ไปจังซั่นเด้
อืม
4244เนาะ
เออเอาอย่างซั่นตัว
ครับ
4244คุณยายให้มา 142
ให้พิจารณาเอาเองซั่นตัวบัดนี้
ค่ะ 3โตวคุณยายให้142
อืม
2โตวให้44เนาะ
เอาจังซั่นละ
42ก็ไปตัดเลนเอาเนาะคุณยายเนาะ
ซั่นตัว
ครับ
ค่ะ
ตัดไปเบิ่งเอาซั่นนี่
โอ้แนวทางคุณยายเพิ่นก็
แล้วก็
ฝันครับผม
14เนาะ 14ก็ไปตัดเลนเอา
ครับ ฝันว่าเห็น
อืม
แม่ลูก พาลูกย่างนำ คลองไถเพิ่นว่าลูกชายน่ะย่างนำหน้าแม่ย่างอยู่กลางแล้วก็ลูกสาวสองคน ย่างนำหลังมาลูกสาวสองคนนี่เพียงกันเสมอกัน เป๊ะๆเลยเนาะคุณแม่เนาะทรงผมก็ทรงเดียวกันว่าแม่น
ว่าแม่นแฝดเลยบ่คุณ
ทรงเดียวกันทรงผมกับผู้เดียวนี่
ฝาแฝด อืมครับ
อืม
ก็ผมคือมึงก็คือว่า
ลูกชายย่างนำหน้าแม่อยู่กลางแล้วลูกสาวสองคน
ย่างทางหลัง
ย่างทางหลังกับผมนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของ
ค่ะ
คุณแม่ทองศรีกับผมกับให้ FC เอาไป ตีซอยกันเนาะครับเนาะไปแปลถ้าท่านใดมีความคิดเห็นเป็นตัวเลขตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกเล่าสู่กันฟังก็ได้ครับผมแต่ว่าตัวเลขคุณแม่เพิ่นก็ให้มาเนาะครับเนาะเป็นตัวเลข ของคุณแม่เองครับผมแต่ว่าถ้า
ค่ะ
มี FC มีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็คอมเมนต์ บอกเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมได้ครับผม
ค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่สาวนิ้งไปตามความฝันเนาะค่ะนำหลายคนค่ะแต่ส่วนมากสิมีแต่คนฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ
ครับ
เด็กน้อยผู้หญิง
ครับ
เอา
มานำกันค่ะ บ่แม่น44สิมาอีกบ่จังว่างวดนี้
ครับบ่แน่ครับบ่แน่
บ่44ก็42เนาะอาจสิมาอีก เพราะว่าส่วนมาก มีแต่คนฝันเห็นผู้หญิงสองคน ที่ไปตามมาส่วนมากมีแต่ฝันแนวนี้ฝันเกี่ยวกับผู้หญิง
ครับ บ่เห็นแม่ยิ่งบ่เห็นเด็กน้อยก็ฝันเกี่ยวกับเลข44เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ก็บ่แน่ครับผมตัวเลขเนาะครับเนาะอาจจะเป็นไปได้
มันก็แม่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะจะเป็นตัวใดครับ
ไอ้
ค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีเท่านั้นล่ะ
ครับ
ค่ะ คุณยายเพิ่นก็ฝันสั้นๆเนาะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเนาะค่ะ ที่คุณยายบ่แพงตัวเลขก็ขอให้มีโชคมีลาภต้อนรับปีใหม่กับคุณยายทองสีเบิดสุขุสุคนค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ คุณยายค่ะ
ขอบคุณครับคุณยายครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายทองสีค่ะ คุณยายทองสีนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นเด็กน้อยผู้ชายย่างทางหน้าเพิ่นว่าแล้วก็มีแม่เนาะค่ะ เป็นผู้หญิงแต่ว่า อายุก็หลายเติบแล้วแต่บ่ถึงว่าเฒ่าเพิ่นว่าย่างทางกลางเนาะค่ะ แล้วก็มีเด็กน้อยผู้หญิงอีกสองคนค่ะกำลังสิเป็นสาวเพิ่นว่าค่ะ ตัดผมสั้นซ้ำกันเพิ่นว่าย่างเฮี้ยงกันสองคนนำก้นเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นก็เลยตีตัวเลขให้ เป็นเลข3ตัวกับ2ตัวค่ะ เลข3ตัวก็คือ142 142เนาะค่ะ เพิ่นว่าเด็กน้อยผู้ชายนำหน้าก็เป็น1เพิ่นว่า แล้วก็ ผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นแม่อยู่ทางกลางก็เป็น4เพิ่นว่าน้ำ4เนาะค่ะ แล้วก็ ผู้หญิงสองคนเพิ่นว่า ลูกสาวเป็นผู้หญิงสองคนวัยกำลังสิเป็นสาวซ้ำหน่อยเพิ่นว่าย่างนำก้นเนาะค่ะ แต่ว่าผมสั้น เป็นสองเพิ่นว่าค่ะสองคนเพิ่นก็ให้มา142เนาะค่ะเลข3ตัวค่ะ ส่วนเลข2ตัวเพิ่นก็ให้มา44เนาะค่ะ ตีจากผู้หญิงสองคนค่ะ44เนาะค่ะ ค่ะสาวนิ้งก็มาตัดให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะก็สิเป็น1441กลับนำค่ะ4224กลับนำค่ะ1221เนาะค่ะกลับนำค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายทองสีค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัล กับคุณยายเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นี้เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมว่า 1 กับ 7 เป็นตัวเดียวกันค่ะ 1 กับ 7 เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่อย่าลืมตัดกลับหมุนตัดกลับหมุนนำค่ะ กันไว้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ